สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เลือกตั้งวันนี้ประชาชนจะเลือกใคร นโยบายไพ่ใบสุดท้ายของแต่ละพรรคการเมืองที่ออกมาก่อนการลงคะแนนเลือกตั้งอีกไม่ถึง ยี่สิบ วัน จะชี้ชะตาอนาคตของแต่ละพรรคการเมืองว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ประเด็นประชานิยมทุกพรรคเหมือนกันหมด ไม่เว้นแม้แต่พรรคก้าวไกล ซึ่งหลักๆก็จะคล้ายกัน ขึ้นอยู่กับว่า นโยบายพรรคไหนโดนใจชาวบ้านมากที่สุด พรรคการเมืองที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งหรือแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่ง ไม่น่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของประชาชนส่วนใหญ่ได้ เพราะส่วนใหญ่คนที่ตัดสินใจจะเลือกพรรคไหน เลือกใครเป็นนายก เหนียวแน่นมาตั้งแต่ต้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง เช่นคนที่ชอบ แพทองธารชินวัตร ก็จะเลือกแพทองธาร เลือกพรรคเพื่อไทย คนที่ชอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็จะเลือกพลเอกประยุทธ์และพรรครวมไทยสร้างชาติ ค่อนข้างจะชัดเจน ปัจจัยต่อมาคือ การเลือกสสเขตที่อาจจะไม่ตรงกับคะแนนพรรคหรือเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ เพราะชาวบ้านจะเลือกสสที่คุ้นหน้าคุ้นตา หรือลงพื้นที่เป็นประจำช่วยเหลือชาวบ้านสม่ำเสมอ ชาวบ้านจะไม่สนว่าจะลงสมัครสสในสังกัดพรรคไหนด้วยซ้ำไป ประเด็นนี้ก็ชัดเจน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยเช่น บ้านคนมีรั้ว เป็นคนมีอันจะกินไม่พึ่งพานโยบายรัฐหรือพรรคการเมือง จะไม่ค่อยสนใจว่าจะแจกจะแถม จะออกนโยบายอะไรมาให้บ้าง แต่จะดูว่า นโยบายแต่ละนโยบายมีประสิทธิภาพมีความเป็นไปได้แค่ไหน กระทบกับการเงินการคลังของประเทศหรือไม่ และไม่สนใจด้วยซ้ำว่า ผู้สมัครแต่ละคนจะสรรหาวิธีหาเสียงแบบไหน อย่างไร แต่จะดูที่คุณสมบัติและพฤติกรรมของพรรคของผู้สมัครแต่ละพรรค ผลงานและวิสัยทัศน์จะสามารถมาเป็นผู้นำประเทศได้หรือไม่ ในสองประเด็นคือปัจจัยการเมืองและเศรษฐกิจ ส่วนหนึ่งมาจากปัจจัยสีเสื้อและทัศนคติทางการเมือง ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ที่มีความชัดเจนในการที่จะตัดสินใจเลือกฝ่ายไหนอยู่แล้ว เช่น การเลือกตั้งครั้งนี้ ถ้าอยู่บนสมมติฐานที่ว่า จะเลือกฝ่ายอนุรักษ์ก็ต้องเลือกพลเอกประยุทธ์ ในขณะที่ฝ่ายประชาธิปไตยก็จะแบ่งเป็นสองสายคือ ประชาธิปไตยแบบยืดหยุ่นก็จะเลือกเพื่อไทย หรือพรรคกลางๆ แต่ถ้าจะเอาแบบประชาธิปไตยเข้มข้น มีความชัดเจนว่าไม่เอาฝ่ายอนุรักษ์ จะไปเทให้ก้าวไกลที่มีความชัดเจนและแตกต่างจากพรรคการเมืองทั่วไป ส่วนการตัดสินใจของชาวบ้านทั่วไป จะแบ่งเป็นการเมืองภาคนิยมเช่นภาคใต้ต้องประชาธิปัตย์ภาคอีสานตอนเหนือต้องเพื่อไทยเท่านั้น ต่อมาเรื่องนโยบายประชานิยม ของใครจะโดนใจมากกว่ากันเช่น สามสิบบาทรักษาทุกโรคบัตรทองบัตรประกันสังคมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละครึ่งเป็นต้น และจากกระแสตอนนี้เพื่อไทยมาแรง ก็จะเทมาให้เพื่อไทย หรือกลัวเพื่อไทยจะไม่ได้ตั้งรัฐบาลก็เทมาเพื่อไทย และสุดท้ายเกิดจาก ทัศนคติส่วนตัวคือชอบไม่ชอบเป็นการส่วนตัว เช่นชอบลุงไม่ชอบลุง หรือชอบอุ๊งอิ๊งที่เป็นผลพวงมาจากชอบผลงานที่ทักษิณชินวัตรทำเอาไว้ ไม่ได้สนใจเหตุผลอื่นๆหรือนโยบายมากนักดูแล้วณจุดนี้กระแสน่าจะแรงกว่ากระสุนขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ